รถติดผู้ประมาณว่าเว้าแค่แปลภาษาด้วยตัว 3 โมงเช้าแล้วรถติด ผู้ใดสิมาผู้ประมาณอย่ามาเป็นเด็ดขาด รอบนี้มันกำลังรถติดอยู่
มาจับปลาใส่งานบวช หนองบักใหญ่เลย น้ำยังบ่ทันลดอยู่พี่น้อง หนองบักใหญ่ ยกย่ออยู่น่ะ มาสาปลาไปใส่งานบวชพี่น้อง อันนี้มาสาปลาเลยพี่น้องนี่ ไปใส่งานบวชเลยนี่ น้ำมันสูบขึ้นบ่ไหวแล้ว เอาไปใส่งานบวชเลยพี่น้องเด้อ น้ำมันสูบขึ้นบ่ไหว หนองก็ต้องหนองบักใหญ่ กำลังหาปลาไปใส่งานบุญพี่น้อง <laughs> แต่น้ำมันก็ยังไหลอยู่ ต้องยกย่อเอา ปลาน้อยต้องยกย่อเอาครับ หลายคัก ยกย่อ พู้นน่ะ แต่ปลาใหญ่ต้องรอให้น้ำมันเบิดก่อนนี้ครับ น้ำมันยังหลายอยู่ เนี่ย เห็นบ่นี่ น้ำหลาย เอาบ่ได้ครับ ต้องยกย่ออย่างเดียว จั่งซี้ น้ำยังหลายอยู่ พู้น ต้องยกยอแล้วบัดทีนี้ พุ้นน่ะ เต้นดงเดงดงเดงดงเดงอยู่ปลา พุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง พุ้นน่ะ คักบ่ พุ้นน่ะ ขาวอากลากพี่น้อง เบิ่งแน่ <laughs> ต้องยกยอเอา พุ้นน่ะ เต็มอากลากพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปลาใหญ่ต้องรอให้น้ำเบิดอย่างเดียวพี่น้อง เบิ่งแน่น่ะ เต็มสะดุ้งเลยพี่น้องเอ้ย น้ำยังหลายอยู่ น้ำตรงนั้นน่ะหลาย ตรงนี้ก็หลายกันพี่น้อง ยังบ่ทันมาสูบอยู่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งนะ เต็มเลย เบิ่งนะ โอ้ย ขาวอากลากมึงพี่น้องมึงนะ ปลาใหญ่ยังเอาบ่ทันได้ครับ เอาแต่ปลาน้อยก่อน พุ้นน่ะ โอ้โห พุ้นน่ะ เบิ่งพ่อตาลาวสิพยายามอีหยัง ว่าสิไปขี่เรือกับลาวอยู่ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะ มีแต่เบิ่งลาวสิพยายามอีหยัง ยกยอ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะพี่น้อง ไปนำลาวเรื่อยๆ โอ้ รถยังมันอยู่ในโค้งในป่า <laughs> วิถีบ้านๆ พี่น้อง เบิ่งลาวมายามอีหยังพี่น้อง ใส่สิใส่มองใส่หยังนะ เบิ่งน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ดีนะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ เออ หม่องนี้ก็เฮ็ดไว้ยกยอ เข้าท่า โอ้ ดีคัก พี่น้อง เบิ่งแหน่ อุดมสมบูรณ์ ปะปะปะ เดี๋ยวไปหากินเหล้ากันเด้อพี่น้องนะ แป๊บนึง เอาขาจังออกก่อนพี่น้อง โอเค ตรงไฮ่ตรงนา ภูผาม่านอยู่พุ่นพี่น้อง โอ้ เพิ่นให้เข้านาปังเด้อนะ เพราะว่าน้ำท่าเพิ่นบ่อึดบ่อยาก เข้านาปังก็ประมาณ 3 เดือน 4 เดือน แม่นบ่ตัวเนี้ย 4 เดือนได้ปะ 3 เดือน เออ ประมาณ 3 เดือนนะ อายุมันประมาณส่ำนั้นนะครับ 3 เดือนกะ มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภาก็ได้เกี่ยวแล้ว ประมาณนั้นครับผม ว่าสนามบ่อึด มีน้ำมันมีชีวิตตัวพี่น้อง อุ้ย ลำบากลำบน เฮ็ดคอนเทนต์ก็ได้พี่น้องเอ้ย เงือดหลาย จึม อึบ